สวัสดีค่ะทุกคนพบกันในบทที่ 3 นะคะ บทที่ 3 นี้จะแบ่งออกเป็น EP ย่อยๆ หลายอัน เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลย อันนี้ EP แรกกล้องจุลทรรศน์ไปเริ่มกันเลยค่ะ เนื้อหามันก็จะไม่มีอะไรมีแค่นี้เลยนะคะทุกคน โอเค ไปเริ่มที่ evolution ของกล้องจุลทรรศน์กันเลยนะคะ เขาก็จะบอกว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันทำมาจากคนนี้เป็นคนแรกอะไรงี้ เขาทำ compound microscope ที่ส่องได้ 3 ถึง 10x กำลังขยายนะคะ ถัดไปโรเบิร์ตฮุกก็มาทำพัฒนาให้มันส่องได้ 20 ถึง 50x แล้วเขาก็เป็นคนคิดนิยามของคำว่าเซลล์ขึ้นมาด้วย ว่าแบบว่าเป็นช่องอะไรงี้นะคะ แล้วเขาก็ศึกษาจากไม้คอร์กก็คือแบบว่าไม้โอ๊กนะคะ ถัดไปแอนโทนีวานลิเวนฮุกคนนี้เขาก็มาทำให้มันขยายได้ถึง 200 เท่าเลยนะคะ แล้วเขาก็เอาไปศึกษาโปรทิสแบคทีเรียแล้วก็วาดรูปมันออกมา เขาก็เลยได้กลายเป็น Father of Microbiology นะคะ โอเค type ของกล้องจุลทรรศน์ก็จะแบ่งออกเป็น Light Microscope กับ Electron Microscope มาที่ Light Microscope ก่อนก็คือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง มันก็จะมีใช้แสงแบบ Compound Light Microscope กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ แล้วก็ Stereoscopic Microscope ก็คือกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอนะคะ โอเค Light Microscope เนี่ยเอาไว้ศึกษา internal structure ก็คือชิ้นส่วนภายในของ transparent living thing ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าโปร่งใสนะคะ แล้วก็ต้องบางด้วย เขาก็จะศึกษาออกมาเป็นภาพ 2 มิติ upside down from left to right แบบว่าเป็นภาพเสมือนหัวกลับนะคะ แล้วก็ส่องได้สูงสุดถึง 1,000 เท่าเลยทีเดียว อันนี้หน้าที่ของแต่งอะไรต่างๆ ในนี้เนี่ยมันก็จะตามชื่อเลยยกเว้น Alice Diaphragm เผื่อใครไม่รู้จักมันก็คือปรับความเข้มข้นของแสงนะคะ ถัดไป Stereoscopic Microscope ก็คือกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอเอาไว้ศึกษา external structure ก็คือแบบว่าชิ้นส่วนภายนอกนะคะ แล้วก็อันนี้แปลว่าอะไร ก็คือแปลว่าวัตถุทึบแสง มันก็จะดูทึบแสงได้ด้วยนะคะ เป็น3มิติ เมื่อกี้มัน2เนาะ ใช่ แต่ว่ามันไม่ได้ศึกษาได้แบบว่าขยายใหญ่อะไรขนาดนั้นอะแบบว่าละเอียด 30-40x ก็อันนี้มันเป็นภายนอกเนาะ แล้วก็3มิติ โอเค ถัดไปกล้องจุลทรรศน์อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น electron microscope จะใช้ high frequency electron beam เอา ก็จะมี TEM กับ SEM TEM คือส่องผ่านภายใน SEM คือส่องกราดภายนอก แล้วก็อันนี้คือตารางสรุปสิ่งที่จะต้องจำนะคะ เราก็จะต้องจำว่า TEM เป็นแบบส่องผ่านกำลังขยายสูงมากกว่า SEM แล้วก็ภาพเป็น 2 มิติ ส่วน SEM เป็นส่องกราดกำลังขยายสูง แล้วก็เป็นภาพ 3 มิตินะคะ ซึ่งเรามีวิธีจำแบบเก่าๆมาให้อีกแล้วนะคะทุกคน แต่วิธีจำนี้มันอาจจะแบบว่าเฉพาะกลุ่มนิดนึง ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยู่ด้อม MBTI แบบเราก็จะอาจจะเอาวิธีนี้มาจำได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยู่แล้วอยากจะใช้วิธีนี้เราก็จะพยายามอธิบายนะคะ โอเค อันนี้คือเราตอนม.4 เราเคยแต่งวิธีจำเอาไว้แบบนี้ค่ะ คือแบบว่าตอนสอบมันต้องเขียนแล้วมันจะต้องเป๊ะมากจริงๆอ่ะ ก็เลยต้องแบบจำละเอียดไปเลย อันนี้มาที่อันนี้ก่อนก็แล้วกัน SEM SEM S ก็เหมือนว่าเป็นคนตัว S ตรงนี้นะคะ เป็นคนตัว S อย่างที่รู้ๆอยู่ในด้อมนะคะ เขาก็จะบอกว่า MBTI ที่แบบว่ามีตัว S อยู่อะไรงี้ จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างอยู่กับความเป็นจริงระดับหนึ่งเลย อาจจะแบบหัวศิลปะนิดนึงหรือเปล่า แบบว่าอยู่กับความเป็นจริงอ่ะ เออ นั่นแหละ ชอบทำอะไรที่แบบว่าจับต้องได้อะไรงี้ ไม่เหมือนคนตัว N เนาะ แล้ว SEM เนี่ย เขาเป็นคนที่ทำงานอะไรเขาก็ละเอียดสูง แล้วก็ทำสามมิติ ก็คือแบบว่านึกถึงแบบพวกคนที่ปั้นของอะไรแบบนั้นนะคะ ปั้นของขึ้นมาเป็นสามมิติเลย นี่ ก็จะเป็นคนตัว S เหมาะสมมากๆ แล้วก็ส่องกราดบนผิววัตถุ ก็คือแบบว่ากว่าเราจะทำของสามมิติขึ้นมา มันก็ต้องละเอียดมากๆ ก็คือต้องเหมือนกราดไปเลย เหมือนแบบกราดยิงอะไรเงี้ย ก็คือยิงให้มันโดนตัวแบบละเอียดอะละเอียดยิบ ส่วนอันนี้คือคนตัว T นะคะ คนตัว T ก็คือแบบว่า thinking เออ ก็คือเป็นนักคิดวิเคราะห์ท่านหนึ่งอะไรอย่างนี้กำลังขยาย เวลาจะสืบเรื่องอะไรอ่ะ ก็สืบได้ดีกว่าคนตัว S แบบว่าคิดวิเคราะห์แบบสืบได้ดีกว่า ก็จะละเอียดมากกว่า แต่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับความเป็นจริงเท่าไหร่หรือเปล่า ไม่เกี่ยว <laughs> คือแบบว่าเขาอ่ะอาจจะไม่ได้เน้นเท่าตัว S อย่างงี้ไงเอาจริงๆมันเทียบกันไม่ได้นะ แต่ว่ามันเอามาเป็นวิธีจำได้ <laughs> เขาก็จะแบบว่าทำงานสองมิติ ก็คือเขาถ้าเกิดเขาใช้ฟังก์ชันในการ thinking อ่ะ เขาจะสองมิติ แบบว่ายังไงคนที่อยู่กับความเป็นจริง แบบตัว S อย่างเงี้ยเขาก็ต้องสามมิติ ส่วนอันเนี้ยเป็นแค่ thinking ก็ทำงานสองมิติไป แต่ว่าความละเอียดสูงนะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะผ่านๆ แบบทำงานฉันวิเคราะห์เสร็จแล้วฉันก็ผ่านไป อะไรประมาณนี้ เออ ประมาณนั้น อันนี้ก็เผื่อเป็นวิธีจำที่เอาไปจำได้นะคะ สรุปจำปวดหัวมากกว่าเดิม เพราะว่าไม่รู้จัก MBTI ทุกคนก็จะแบบอะไรอะ <laughs> ถ้าใครอยู่ด้อมนี้ แล้ววิธีจำนี้พอจะช่วยได้ก็บอกได้นะคะ ถ้าเกิดมันไม่ช่วยเราก็จะพยายามแต่งวิธีจำให้มันสากลมากกว่านี้ ในวันหลังในบทหลังๆ โอเค ถัดไปการใช้ก็คือเคลื่อนย้ายมือหนึ่งจับแขนอีกมืออะไรอย่างนี้ก็เหมือนปกติเลยนะคะ ทุกคนมันก็ไม่มีอะไร อ่ะ อันนี้คือคำนวณในบทนี้ก็ไม่มีอะไรเลย มันคือ m รวมเท่ากับ m เลนใกล้ตาคูณเลนใกล้วัตถุก็คือ m รวมเท่ากับ m ตาคูณ m ใกล้วัตถุนะคะกำลังขยายกล้องเท่ากับ image size ส่วน object size แล้วก็ screen diameter while studying ก็คือแบบว่าภาพที่เราเห็นว่ามันขยายเท่าไหร่ ก็คือกำลังขยายน้อยสุดเลนใกล้วัตถุคูณกับ screen diameter แล้วก็หารกับ object lens magnification นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็เน้นแค่นี้แหละ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราแบบว่ายิ่งขยายลึกๆอย่างเงี้ย ความกว้างของภาพอะมันก็จะน้อยลงแต่ว่าความละเอียดมันก็จะสูงขึ้นนะคะ โอเค เอาจริงๆบทนี้มันก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรทุกคน เจอกัน EP ใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ